สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ เอาครับ วันนี้ ที่ ศุกร์ 13 นะครับ 2565 วันนี้ก็เปิดบ่อใหม่แล้วครับ เหลืออีกไม่กี่บ่อครับก็ จะเสร็จแล้ว แล้วก็จะย้ายกลับ เล่นของแข็งครับ โอ้หอน ข้างล่างเป็นดินอ่อนนะครับนี่ เป็นดินเหนียว ข้างบนเป็นดินแข็ง มัน เป็นแข็งแบบก้อนนะครับนี่ โอ้ย หอนหอนเอา โอ้โห ดินเหนียวครับเต็มบุงกี ตรงนี้ บ่อลูกนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่บ่ออื่นนะมี โดยเฉพาะบ่อนี้นะครับไม่มีปัญหา กับคนขับคนเดิมครับ โคตรฝีมือ โอ้งัดครับงัด โอ้โห จอมพลังของแท้กับไอ้หนุ่มมักกัน CAT 323GC New Logo นะครับ <coughs> กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับนะ นี่ครับ แข็งไม่แข็งดูครับ แต่บ่อลูกนี้ ปัญหามันไม่ค่อยเยอะนะ แต่ลูกอื่นนะ มันจะแข็งกว่านี้นะครับ กับเจ้าแมวดากใหญ่ๆ จัดว่าใหญ่เลยครับ บุงกีก็โอ้โหเบลเลอร์เลย 1.2 คิวนะครับนี่โอ้ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ข้างล่างเป็นดิน สี ยังไงอะเขียวมรกต ใช่หรือเปล่า ดูเขียวๆอะ โอ้โห ฟังเสียงหอนครับ ไปถมแถวบ้านเนี่ย คนแถวบ้านเนี่ยน่าจะชอบนะดินแบบเนี้ย โอ้ แต่บ่อลูกนี้งัดมีควันนะครับนี่ เปิดบ่อแรกครับวันนี้ ประเดิมเลย โอ้ย ขาเจ็บครับ เท้าพลิก รถคันนี้มาจาก จะพูดยังไงเดียเขตเห็นเขาบอกว่า เขาอยู่ติดร้อยเขตนะครับ อำเภอวิเชียรกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมเห็นเขาพูดอย่างนี้นะ เขาน่าจะอยู่ช่วงร้อยต่อเขตอำเภอ มันจะแข็งก็ไอ้ช่วงตรงนี้แหละครับ ขยับขยายที่นะครับ ขยับลำบากซะเหลือเกินโอ้ แข็งครับ แต่เอาอยู่ ข้างล่างก็ มีดานด้วยนะครับ เป็นดินเหนียว ดินดาน แต่ข้างบนเป็นชั้นแข็ง เขาเรียกว่าดินอะไรก็ไม่รู้ แข็งไม่แข็งดูครับ แคทยังเอา ยังจะเอาแทบไม่ลง กระดกด้วย แดดออกแล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่เพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วิดีโอสะดุดอีกแล้ว